สวัสดีครับ ในบรรดาตัวละครจากวรรณคดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของไทย คงไม่มีใครจะสง่างาม น่าเกรงขาม มีอำนาจ และเต็มไปด้วยมิติที่ซับซ้อนเกินกว่าทศกัณฐ์อีกแล้ว พญายักษ์เจ้ากรุงลงกา ผู้มี10หน้า20กร ถืออาวุธครบครัน ร่างกายเป็นสีเขียวมรกต ทรงมงกุฎชัยอันงดงาม ศัตรูคู่ฟ้าของพระราม เราทุกคนรู้จักเขาในฐานะตัวร้ายของเรื่องรามเกียรติ์ผู้ก่อสงครามที่ยิ่งใหญ่เพียงเพื่อแย่งชิงสตรีที่ตนหลงรัก แต่คุณเคยสงสัยไหมครับว่า ก่อนที่เขาจะมาเป็นพญายักษ์ผู้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรตนนี้ เขาเคยเป็นใครมาก่อน อะไรคือจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเรื่องนี้ ทำไมชะตากรรมถึงได้ลิขิตให้เขาต้องเกิดมาเพื่อพ่ายแพ้ต่อมนุษย์ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง คืนนี้ผมจะขอเล่าเรื่องราวที่มากก่อนการ เรื่องราวที่เป็นปฐมบทแห่งรามเกียรติ์ เรื่องราวของกำเนิดทศกัณฐ์ที่เริ่มต้นจากเทวดาชั้นผู้น้อยตนหนึ่ง ผู้มีความคับแค้นใจอัดแน่นอยู่เต็มอก ภาคที่หนึ่งณเชิงเขาไกรลาศเทวดาผู้ถูกรังแก นนทก เรื่องราวทั้งหมดต้องย้อนกลับไปณสวงสวรรค์ที่เชิงเขาไกรลาศอันเป็นที่ประทับของพระอิศวรมหาเทพผู้เป็นใหญ่สูงสุด ที่นั่นมีเทวดาชั้นผู้น้อยตนหนึ่ง นามว่านนทก หรือนนทุก นนทกไม่ได้มีหน้าที่การงานที่ใหญ่โตอะไรครับ เขามีหน้าที่เพียงอย่างเดียว คือนั่งประจำอยู่ที่บันไดทางขึ้นเขาไกรลาศเพื่อคอยล้างเท้าให้แก่เหล่าเทวดาที่เดินทางมาเข้าเฝ้าพระอิศวร ทุกๆวันตลอดเวลาหลายโกฏิปี นนทกต้องก้มหน้าก้มตาล้างเท้าให้เทวดาองค์แล้วองค์เล่า แต่เหล่าเทวดาที่มานั้น แทนที่จะเมตตาสงสาร กลับมองนนทกเป็นเพียงของเล่นสนุกสนุก พวกเขาจะแกล้งนนทกสารพัด บ้างก็ลูบหัว บ้างก็ตบหัว บ้างก็ดึงผมของนนทกจนร่วงหลุดติดมือไป นนทกถูกกระทำเช่นนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า วันแล้ววันเล่า ปีแล้วปีเล่า จนผมนบศีรษะของเขาร่วงจนหมดสิ้น เหลือเพียงหัวที่ล้านเลี่ยน ความเจ็บปวดทางกายนั้นเทียบไม่ได้เลยกับความเจ็บช้ำในใจ ความอัปยศอดสู ความน้อยเนื้อต่ำใจ และความโกรธแค้น มันค่อยๆก่อตัวและสั่งสมอยู่ในใจของเทวดาชั้นผู้น้อยตนนี้ จนวันหนึ่ง มันก็ถึงจุดที่ไม่อาจทนต่อไปได้อีกแล้ว ภาคที่2พรจากมหาเทพและนิ้วเพชรสังหาร นนทกผู้ทนทุกข์ทรมานได้ตัดสินใจเดินทางไปเข้าเฝ้าพระอิศวร เขาก้มลงกราบแทบพระบาทแล้วทูลเล่าถึงความทุกข์ระทมทั้งหมดที่ตนเองต้องเผชิญมาตลอดหลายล้านปีให้ฟัง พระอิศวรเมื่อได้ฟังก็เกิดความสงสารจับใจ จึงได้ตรัสถามนนทกว่า เจ้าอยากได้พรข้อใดจงขอเรามาเถิด เราจะให้ตามที่ปรารถนา นนทกเมื่อได้ยินดังนั้นก็ทูลขอพรที่มาจากความแค้นของตน เขาไม่ได้ขอลาภยศ ไม่ได้ขอทรัพย์สมบัติ แต่เขาขออำนาจที่จะใช้ป้องกันตัว เขาทูลขอพรว่า ขอให้ข้ามีนิ้วเป็นเพชร มีฤทธิเดชชี้ผู้ใด ผู้นั้นต้องม้วยมรณา พระอิศวรผู้เมตตา แม้จะรู้ว่าพรข้อนี้อันตราย แต่ด้วยความสงสารท่านจึงประทานพรนั้นให้แก่นนทก และในวินาทีนั้นเอง นิ้วชี้ข้างขวาของนนทกก็ได้กลายเป็นเพชรที่ส่องประกายวาวับ มันไม่ใช่นิ้วธรรมดาอีกต่อไป แต่มันคือนิ้วแห่งความตาย เมื่อนนทกได้พรวิเศษสมใจ เขาก็กลับไปทำหน้าที่ล้างเท้าที่เดิม แต่ครั้งนี้ทุกอย่างไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เมื่อเหล่าเทวดามาถึงแล้วเริ่มกลั่นแกล้งเขาเหมือนเช่นเคย แทนที่จะก้มหน้ารับชะตากรรม นนทกกลับลุกขึ้นยืน ดวงตาของเขาที่เคยเศร้าสร้อย บัดนี้ลุกโชนด้วยไฟแห่งความแค้น เขาชี้นิ้วเพชรของเขาไปยังเทวดาที่เคยรังแก สิ้นแสงเพชรวาบร่างของเทวดาเหล่านั้นก็ล้มลงขาดใจตายทันที นนทกเกิดความลำพองใจในอำนาจใหม่ของตน เขากลายเป็นฆาตกรผู้บ้าคลั่ง ไล่สังหารเทวดา นางฟ้า และอสูรไปทั่วจนเกิดความโกลาหลวุ่นวายไปหมด จากเทวดาผู้ถูกกระทำ บัดนี้เขากลายเป็นผู้กระทำที่โหดเหี้ยมเสียเอง ภาคที่3ร่ายรำแห่งการลวงหลอกและจุดจบของนนทก ความเดือดร้อนบนสวรรค์ดังไปถึงพระนารายณ์พระวิษณุ มหาเทพผู้รักษาความสมดุลของโลก พระองค์ทนดูความวุ่นวายต่อไปไม่ได้ จึงได้ใช้อุบายเพื่อปราบพยศของนนทก พระนารายณ์ได้แปลงกายเป็นนางอัปสรหรือนางฟ้าที่สวยงามที่สุดนางหนึ่ง นามว่านางสุวรรณอัปสร รูปร่างของนางงดงามชนิดที่ว่าใครเห็นก็ต้องตะลึง แล้วนางก็เดินทางไปยังที่ที่นนทกกำลังอาละวาดอยู่ นนทกเมื่อได้เห็นนางอัปสรผู้งดงาม ก็ถึงกับลืมความโกรธแค้นทั้งหมดไปสิ้น ตกตะลึงในความงามของนางและเกิดรักขึ้นมาทันที เขาเข้าไปเกี้ยวพาราสี แต่นางอัปสรแสร้งทำเป็นเล่นตัว แล้วกล่าวว่า หากท่านรักเราจริง ก็ต้องร่ายรำตามเราให้ได้ทุกท่า หากท่านทำได้ เราจึงจะยอมเป็นของท่าน นนทกผู้หลงใหลในรูปโฉมของนางก็ตอบตกลงทันที การร่ายรำแห่งการลวงหลอกจึงได้เริ่มต้นขึ้น นางอัปสรได้รำในท่วงท่าที่อ่อนช้อยงดงาม นนทกก็พยายามรำตามอย่างสุดความสามารถ แม้ท่าทางจะดูเก๋ๆ แต่เขาก็ทำตามได้ทุกท่า จนกระทั่งมาถึงท่าสุดท้าย นางอัปสรได้รำในท่าที่ชื่อว่า นาคาม้วนหาง บางตำราเป็นท่าพรหมสี่หน้า หรือเทพนมประถมพรหม ซึ่งเป็นท่าที่ต้องใช้นิ้วชี้ไปที่ขาของตนเอง นนทกผู้กำลังเพลิดเพลินกับการร่ายรำจนลืมตัว ก็ได้ทำตามท่าของนางทุกกระเบียดนิ้ว เขายกนิ้วเพชรของตนขึ้น แล้วชี้ไปที่ขาของตัวเอง ทันใดนั้นเองฤทธิเดชของนิ้วเพชรก็ทำงาน ขาของนนทกก็หักพับลงทันที เขาล้มลงไปกองกับพื้นด้วยความเจ็บปวด และในตอนนั้นเอง นางอัปสรก็ได้กลับคืนร่างเป็นพระนารายณ์สี่กรที่ทรงอาวุธครบครัน ภาคที่ 4 คำประกาศสิทธิ์ที่ลิขิตชะตา นนทกเมื่อรู้ว่าตนเสียรู้ก็โกรธและเจ็บใจอย่างที่สุด เขานอนอยู่บนพื้นแล้วตะโกนต่อว่าพระนารายณ์ว่า ท่านมันขี้ขลาด เหตุใดจึงต้องแปลงเป็นหญิงงามมาล่อลวงเรา ท่านมีถึงสี่กร มีฤทธิเดชมากมาย แต่กลับไม่กล้าสู้กับเราซึ่งซึ่งหน้า พระนารายณ์เมื่อได้ฟังดังนั้น ก็ทรงพระโกรธและได้ประกาศสิทธิ์ก้องไปทั่วสวรรค์ว่า ในเมื่อเจ้าคิดว่าเราเอาเปรียบเจ้าเช่นนี้ก็ดี ชาติต่อไปขอให้เจ้าจงไปเกิดเป็นพญายักษ์ มี 10 เศียร 20 กร ถืออาวุธร้ายแรงครบครัน ส่วนตัวเราจะขอเกิดเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดา มีแค่สองมือเท่านั้น แล้วเราจะตามไปล้างผลาญโคตรวงศ์ของเจ้าให้สิ้นซาก เพื่อให้เจ้ารู้ว่า แม้จะมีอำนาจมากกว่าเพียงใด ก็ไม่อาจสู้คุณงามความดีได้ สวัสดีครับ